งาม
ยังรถนำ และ เล็บอันนั้นได้จากภาษาถึงได้จ้ะ
ยังว่าน่ะล่ะ
เออเออ
<laughs> ก็แม่นแหละเนาะยังบ่ทันได้บูด บูดแล้วก็นั่นแหละ พระเพิ่นน่ะยังละพาไปหลายวัดน่ะมาปีนี้
ผู้นำน่ะไปจิตอาสาได้มึง
เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่นอยู่แต่วัดนะเฮาเนาะจนจบ
ดูโทรหาผู้น้อย
อยู่เท่าเฮาจนจบเดือน
ทิป
ปีนี้นะพระเพิ่นละพาไป
มือคนนะเราได้เพื่อเดไปของเขาเลย หมู่บ้านละทิป
ไปจิตอาสาทางไหน
ก็ไปจิตอาสายังไงเนาะ
โอ้ยเหยียดขานี่เด้อ
มาในไม่ได้ทิปคนได้
เออ เอาเลยได้ตามสบาย
บ่ได้เหยียดขาคอย
น่าจะรุ่นน้องไอ้เจ้ยก็50 55 แล้วปีนี้
ในบ้านเฮามีหมากขายบ่ บ่มี
บ่มี
คือเมืองสกลรถตากระดุยมาตอนแรงถ้าไม่รัดบ่ทันแล้วกาบ่ได้กินแหละ
นี่นะคะกับข้าว กับข้าวกับปลา กินทางวัดนะคะ มาเด้
ขอเงินนำลูกว่ามาซื้อหมาก
อ <laughs>
ถ้าเรียกกับเจ้ามีว่ะแม่ขอแน่ เงินนะ
ถ้าแปนก็ซื้ออยู่แต่เมืองคุณแล้วตลาดคุณแล้ว
อันพ่อแม่เพื่อเขียวกาลูกไปในเมืองก็ซื้อมาไว้เฮ้อล่ะ
อันเขาขายหมากจักบาทอยู่ที่
บ่ได้นับมากมีแม่นบ้าง
มันเป็นโพงอยู่เนาะไม่ได้
บ้าง 10มากนี่50 บาทบุละมั้ง
แพงได
อือ10มากนะ50บุละ
อยู่ทางนาคู่น่ะหน่วยละ หน่วยจักบาทสามบ่ อยู่กรุงเทพหน่วยละในอยู่พัทยาหน่วยละกี่
แกงแล้วก็กินมุก
หาซื้อเอาพุ่นโลดคุณแม่มันว่า ลูก
แม่นั่นละเนาะ
หาซื้อเอาพุ่นโลดอยู่พี่หน่วยละ7 บาท
โอ
อย่าซื้อเสมันแพงหลายค่ะ
้ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้
มันก็ คันบ่มีอีหลีมันก็สิบ่ได้ใส่ตัว
อ นี่แหละกับข้าวทางวัดนะคะ ข้าวกับปลาทางวัดนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ
เกี่ยวมา
อันใดมากกับซื้อเมืองเฮือนั้นไม่ต้องซื้อเพนเลยเมื่อก็
15 ปีพุ่นแหละ
อืมลูกหนึ่งกินแล้ว
ยากโอ้
เบิ่งแม่เกี่ยวมาจักปีเลย
ย่าง
กินข้าวเสร็จก็มีขนมนมเนยเนาะ ก็เขาก็เลยอยากจะบวชนั่นแหละ
อันนี้ก็ยาบ่ได้เด้
เดี๋ยวยังยืนมานี่เยอะแม่เก่งเคยดี
แห้งหนัก ยกใส่ติ บ่ละมันหลายอยู่กินโลด
ได้ เอามาเลย
แอน ไปแล้วลงไปทางวัด
อันเด็กน้อยบ้านนี่กับบวชหลายอยู่บ่
บวชอยู่
บวชสี่คนจ้ะ ดอกมันม่วน ดอกขจร
ลงไป
ให้ก็ให้แต่ละ
มาเด้อ กินข้าวนำกัน
เมื่อละได้
ไม่เอาผู้อื่นก็หา
นี่แหละไวยากรณ์วัด
อันนั้นเด้อ เอ็ดถึงบาสี
โอ้